การสร้างสรรค์ตนเอง การสร้างบ้านเมืองก็ตาม ไม่ใช่ว่าสร้างในวันเดียว ต้องใช้เวลา ต้องใช้ความเพียร ต้องใช้ความอดทนเสียสละ แต่สำคัญที่สุดคือความอดทน คือไม่ย่อท้อ ไม่ย่อท้อในสิ่งที่ดีงาม
ครั้งแรกนั้นมาพบสภาพกับเด็กที่ไม่ได้กินข้าวกลางวันนะ แล้วก็มอมแมมไม่มีที่เรียน ตอนนั้นมาใกล้เที่ยง แล้วก็ แกะห่อข้าวมากินเด็กมันแอบดูเรา เราก็รู้สึกสะอึกเลยว่า ทำไมเรากินข้าวได้แล้วเด็กไม่ได้กินข้าวเราคิดถึงตอนที่เรา เป็นเด็กแล้วเราหิวข้าวสั่นหมดเลยทั้งตัวเลย ใจไม่ดี ก็คิดว่าฉันจะทำให้เด็กพวกนี้ได้กินข้าวให้ได้เรียนอย่างมีความสุข จะพยายามทุกวิธีทางตั้งแต่ ปลายปี 2527 เป็นต้นมา บางครั้งย่อท้อก็ เหนื่อยก็กลับไปพัก คิดว่าปัญหาอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นมันก็คงไม่นาน ถ้าเราเพียรพยายามเราก็ จะชนะมันอยู่ได้ เราไม่ได้ทำงานเพื่อตนเอง ทำงานเพื่อส่วนรวม ทำงานเพื่อในหลวงของเรา สักวันหนึ่งสิ่งชั่วร้ายต่างๆที่ เราเกรงกลัวหรือว่าเราประสบ ก็คงพ่ายแพ้จากความดีของเราเอง